เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอ็ดนะครับ นอนน้อยช่างฝัน แล้วก็ชาวแก๊งไปไหนหมดครับพี่เอ็ด
ชาวแก๊งเหรอ่ะ แม่ใช้ไปกรอกน้ำ
ใช่ครับ กล่องน้ำ
ใช่
เอาแล้วตังอะ
ตังก็โดนโทรศัพท์ดูด
ท้ออะไรครับ
เพราะว่าจะขึ้นคอนนะครับ
เฉียบปะล่ะ
เฉียบ
ทุ่งลาเวนเดอร์เออไม่ใช่ ทุ่งเหม็นเน่า
เอ้ย เอ้ยตัวสเตล
สเตลเหรอ
ใช่ มาแล้วไมเคิลเมเยอร์
เอ้า
ขั้นหนึ่งมัน stealth ไง
อย่างนี้ก็หวานหมู
หวาดก็แย่ขั้นสามตลอดเวลา ร้องไห้เลยนะ เขาไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
เอา
พี่มองไม่เห็นเขาอะ เขาแอบดูอยู่ไกล
เฮ้ย มันจะโหดกันไปละ
ๆอุ้ย พี่ว่ามันอยู่ใกล้ๆพี่ว่ะ
เจอเหรอ
ไม่รู้
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เมื่อกี้มันเดินมาหาพี่มันก็หายไป
เฮ้ยไมเคิลวาร์ป
ไมเคิลวาร์ปเหรอ
<laughs> หายตัว
ประสบการณ์อันเลื่องลือ นี่เครื่องหนึ่งไปแล้ว
นี่ เอ้า
อ๋อพี่เห็นแล้วอยู่บ้านเล็ก
ก็ตามกันไป
อยู่บ้านเล็กว่ะ มันยืนดูดอยู่เว้ยยืนดูดอยู่ แอบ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 เพื่อนวิ่งไปใส่เลยของจริง
โอ้เครื่องมัน เช็ด
ของจริงของจริงเพื่อน ดูดเพื่อนดูดเพื่อนดูดจุ๊บจวบเลย
บ้าปะเนี่ยเพื่อนบ้าปะเนี่ย
ดูดเพื่อนจุ๊บจวบเลย มันดูดพี่ว่ะมันดูดพี่ว่ะ
เอา
มันจับแทงหรือเปล่า มันจะจับแทงหรือเปล่า
แต่ไม่มีโมลีนะสบายสบาย
สเต็ป moonwalk ว่ะ moonwalk นี่โอ้โห
เอาแล้ว
ขั้นสาม
บังใคร
ไอ้ยาไอ้ยา ขี้ตะไคร่ขึ้นขี้ตะไคร่ขึ้น ตามพี่มาแล้วตามพี่มาแล้ว
พี่ก็จุกเลยสามเครื่อง
นี่ตาบอดไปทีนึง อุ้ยไม่ไหว พี่ยังยอมล้มแล้ว
เฮ้ยพี่ต้องไหวไม่ไหวไม่ได้
เอ้ย เอา
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวฆาตกรมันใช้ปิงฟันพี่
ทีเดียวเลยว่ะ แป๊บนึงพี่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ฆาตกรมันใช้ปิงฟันพี่
เฮ้ย
คือ
มันเอาเรื่องว่ะ
พี่วิ่งออกจากหน้าต่างไปแล้วเว้ย ประเด็นน่ะ พี่วิ่งออกจากหน้าต่างไปแล้ว แล้วแม่งฟันหน้าต่างอะพี่ล้มอ่ะ พี่แบบร้องไห้เลย
เฮ้ยอีกเครื่องเดียว
โอ้โห
นี่มันสายปั่นในตำนาน
มันเฝ้าอ่ะ
อ้าวเหลือเห็นเหลือเครื่องเดียวไง
มันเฝ้าแล้วมันเฝ้าแล้ว
มันเลยเฝ้า เฮ้ยพี่ได้จบเกมนี้แต้มไม่มีเลยนะ
ไม่เป็นไร พี่แบบจังหวะพี่หมุนตรงหน้าต่างพี่วิ่งไปตรงหน้าต่าง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
เอาเพื่อน ค้างเพื่อนค้างหรือพี่ค้าง น่าจะพี่ค้าง เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไหนพี่ไหนพี่ไหน
เฮ้ย
ผมเองผมเอง เฮ้ยแล้วแบบทำไมอยู่นานจังวะ
โอ้ยขั้นฐานตลอดเวลา
ชิบหายละเปิดหลุมกัน
ไปดิเพื่อน ไปสิ เฮ้ย ข้ามหน้าต่างไปก่อน
โหดแล้ว ห้องอยู่ใกล้ๆหลุมเลย
เออแทงหลัง
อีเอาว่ะ
สวยงามเพื่อนสวยงาม
มาเพื่อนมา
สวยงาม ทางนี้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  ก็ห้าเครื่องอ่ะครับ ก็ห้าเครื่องอ่ะครับ
เฮ้ย
เอาไปฉายอ่ะ
ฮะ
ไปฉายไปพวกเขาว่ะ
ไม่เป็นไร เฮ้ย
กล่องปริศนา
ผมเจอโทเทมไฟ
เอาเรื่องไฟแล้ววะ
ไหนวะ ของจริง น่าจะของจริงแหละ
ดิ ไปดิ
ผมเอาแผนที่ชมพูมา ของจริงก็ทุย
ของจริงก็แย่แล้ว มันขั้นสามตลอดเวลานี่ว่ะ
น่าจะไม่ดีแล้วพี่
พับ ตาบอด ขั้นสามตลอดเวลาว่ะ พี่ว่าแล้วมันดูดนานจัง
บ้าเป็นแล้ว บ้าเป็นแล้ว
มันดูดจวบๆเลยว่ะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยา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 
<laughs>
บังหมินทำอะไร จะรีบทำอะไรก็ทำไปเปิดประตูเปิดประตู ไอ้น้องเปิดประตู
เชียร์แล้วพี่เชียร์แล้ว อุ้ย สวย
มุกเดิมว่ะ
ไป
สวย
ไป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 ดิวะ
เออ
ไปดิวะ
เออเออ
อีสัส
มันแบบ
โอ้โหเบ้งวิ่งเป็นวงกลมเลย
มันบอกรักนะ3,000มันจังหวะมูนวอล์กว่ะ
คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้
เออ ไปนี้อย่างนี้อย่างนี้ออกนี้พี่ออกนะ
ผมออกด้วย
ไม่ได้ต้องออกว่ะ
ออกด้วยผมไม่ไหว
ต้องออกว่ะ
เวลาจะหมดแล้วเนี่ย พี่ไปดีกว่าปะเวลาจะหมดแล้ว
เราจะตายไปด้วยกัน
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยไม่เอานะ
เราจะตายไปด้วยกัน
เขาไปไหนวะ
อยู่พี่ อ่าเด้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 
โอ้โหแล้วมันไม่ดีโคไว้ไอเวนเอ้ย เฮ้ย
ไปดิ
เชี่ย เวลาจะหมดแล้ว
แฟมิลี่สุด
พี่ ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวผมคานเดี๋ยวผมคาน เชี่ยเวลาจะหมดแล้ว
ๆเพื่อเราต้องออกว่ะ เราจะแฟมิลี่
<laughs> เวลาจะหมดแล้ว เฮ้ยคานไม่ทันแล้ว
<laughs> I love you เดินไป
ทุเรศมาก
เราจะตายไปด้วยกัน
โอ้โหแรงห้าทุเรศมาก
บาย
มาแล้ว ที่พำนักของแม่ เฮ้ย พี่มายัง เนิร์ดอีกแล้วเหรอ
แม่ขอดิ
โอ้โห
เดี๋ยวมันใกล้ยังวะ หลังกูเลยนี่วะ
เบื่อเนี่ย
โถ่ไอ้สัตว์
อยากเจอแท็ปเปอร์ครับ คิวบิลลี่ก็ได้
ธนาวะ
โอ้โหแล้วมันล็อกเครื่องไว้อีกชี้หาย
เจอนักแข่งพอ
ทำไมอ่ะ เมื่อกี้พี่ก็บอกอย่างนี้นะ
<laughs>
พี่จะเจอนักแข่งบ่อยๆไม่ได้
เออเจอมาร์ตี้ก็ได้อาจจะไปรู้
มาร์ตี้ปิดสตรีมไปแล้ว ไปเครื่องข้างบนแล้วกัน ไปเครื่องบนคนปั่น
เจอไอ้มูนหรือเปล่า
เจอใครนะ
ไอ้มูนคนเก่า
โอ้ ผมว่าไม่หรอก
อุ้ยปลายมีดว่ะ เจอกูอีกแล้ว
สุดๆของปลายมีดจริงๆโอเค เฮ้ยคุ้นๆในตัวเนี้ย
เสาเดิมเลยนี่ว่ะ
ขยันเนาะ
ฆาตกรคุมโซน
คุมอีกแล้ว คืนนี้ปั่นได้ยังวะเนี่ย
ได้พี่
อะไรอยู่แต่ไปเรื่อง
อุ้ย ถึงเฉย
เอาเรื่องไว้
Win the good job
อะไรพี่
ร้องไอ้เหี้ยเป็นกูก็ร้องเขียนเสร็จพอดี
อ๋อ ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นดิมันตามพี่อยู่
<laughs>
ตามมาพนม <laughs> กูสานั่งแอบไอ้เหี้ย
ไม่เนียนไง
เรามาหยุดพักเลย
อารมณ์ประมาณแบบ
หยุดพักรักนะ
ไม่เนียนไปเดินมาใหม่อะไรประมาณนั้น
<laughs>
รอแล้วรอแล้ว
มีบาร์บีคิว
ทำไมเจอแต่บาร์บีคิว ปิ้งบาร์บีคิวกินแม่ง
เอ็งวิ่งมาหาพี่อ่ะอ๋อเพื่อนนี่ว่ะ มันไปหาเองเว้ย
ไม่ใช่ละอันนี้ผมอันนี้ผม
อ๋อนี่เองเหรอ
เออ
จำสับสนวุ่นวาย
มาหิวเลย
ปั่นข้างบนกันดีกว่า
จัดไป ปัดข้างล่างโลกไม่จำ
ไม่ถอนเสา ไม่ถอนเสา
ถอดไม่ได้พี่ reload อยู่ ติดต้นไม้ อันแน่
ไดฮาร์ดเป็นเหตุสังเกตได้
ผมหลุดแล้วพี่เขาไม่เอาผมละ
Very good job baby พี่ปั่นอยู่เนินพี่ปั่นอยู่เนิน เอาอยู่ไหนอ๋อ
เนี่ยอยู่เนี่ย
พี่อย่าสายเปย์
เปไม้
เปย์ไหม
<laughs> ดักเลย ไม่ต้องเล่นดักไว้เลย
เอ็งไม่พี่เล่นหน่อยแล้ววะ
เอาก็ไม่รู้
เปย์อะไรเหรอพี่ เปย์ไม้
อ๋อ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เอาไปเอาแล้วเพื่อนเจ็บเอ็งปั่นไปพี่วิ่งไปช่วย
โอเค
คอพี่เด็ดเลยนะเว้ย
ทำไมครับ
ดูชื่อก็รู้ คอเด็ด อยู่หลังกูอยู่หน้ากูเนี่ย ไป พี่มีอารีนาลีน
ไหวไหมไหวไหม
ไม่เอาพี่แล้ว
โอเค
หรือว่ามันหลงวะ
น่าจะหลง
เล่นเกมนี้มันหวาดเสียวตลอดเลยวะ เปลี่ยนจากคอเด็ดเป็นคอลึกได้ไหม
ทำไมครับ
ออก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 เลย
มันจะดีนะ สวย
อ้าวอารีนาลี
วิ่งพุดพาดพุดพาด
เปิดประตู เปิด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 
เปิดเลยเหรอ
ตายตายตาย
เอาตายแล้วเหรอ
ตายวะดูก่อน
ถ้าเกิดจะไปตายจะได้ 99
ยังอันนี้ ไปไหน
จะได้ 99 ไว้
99 ไว้ 9ไว้ เอ็ง999ไว้แล้ว เอ็ง999ไว้แล้วจริงเปิดเลยเปิดออกเลย
เฮ้ยเฮ้ย ตับ
ไป บอยทีนึง
มีโนวันไหมนะมีโนวันไหม
บอยทีนึง ไม่มี
<laughs>
เออไม่มี
ไม่มีไปไปไป
ไม่มีไดเอทฮาร์ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ
เอ
อพันปูนไปทีนึง
อวู้ฮู้
นี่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  <laughs>
เอาไปดิเพื่อน โอ้ย รอสี่
เย็ดแค
สาวๆเนาะทุกคนนะคะ
่ อะไรวะ หนีออกเอาชีวิตรอดด้วยคอเด็ดหนึ่งครั้งภารกิจสำเร็จ อะไรคือ easy แพ้มาย่อหน้ากูเนี่ย
ฆาตกรอะไรครับ
ไม่ได้ถ่ายตาดำมาแล้ว
โอ้ยกระต่าย พี่ตาย
ตายมากับเจนและก็มากับโบ
เอ้ยหลบ เฮ้ย เฮ้ยมันวาร์ป
ขวาล้านเมตร
เฮ้ย อะไรอ่ะมันวาร์ปอ่ะ
ตาสีฟ้าเฉียว
สายตาผู้ เยือกเย็น เพิ่งนึกออก
<laughs> แบบวิ่งไปดึงแล้วสองคน เลย
สวบไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวมึงหิว ยิ่งไม่อยากโดนปลาขวาน100 เมตรอยู่ <laughs> โอ้ย เฮ้ยมันวาร์ปอ่ะ
เน็ตเว้ยไม่ได้เป็นที่
เออเน็ต delay เมื่อกี้เนี่ย เครื่องหมายขึ้นแล้วนะ
เห็นเราอ่ะ
พี่ เออแต่เออโอ้ยโอ้ย พี่จะทิ้งงี้เลยเหรอ เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ โอเค เน็ต delay อ่ะโอ๊ยโอ๊ยแดงแล้วเนี่ยเอา
ไม่เองว่ะ
เออเอาดิ
มันเจอคนที่ใช่ เออมันปลาขวานปลาขวา
เอาดิ เอาดิ
เออ
เอ้ย โอ้ยพี่เน็ต delay อ่ะ
เจอคนที่ใช่
เฮ้ยมันเติมขวานมันเติมขวาน โอ้ เจอแบบนี้ผมนี่เครียดเลย เน็ตมัน delay อ่ะโอ้โหแดงด้วย ดูจากลักษณะน่าจะปั่นไฟระเบิดรัว
อุ้ยโดน อุ้ยโดน เฮ้ยเดดฮาร์ดเอาไปแล้วนะเว้ย
ๆเอาแล้วเอาแล้ว
พิเศษใส่ไข่
สวยเพื่อนสวย
VIP เดดฮาร์ดกดแล้วนะ พี่แคปไว้พี่แคปไว้ส่งในดิส
โอเคโอเค
โคตรเหี้ย ส่งเข้าส่วนตัวก็ได้ นี่นะพี่ไม่ได้อ้างเด้อ
โอ้เน็ต delay หนักมาก
เอาเพิ่ม 3% 20%
โอเค เดี๋ยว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 กำลังไปกำลังไป
20%
เดี๋ยว
ต้องดึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฟสสองชิบหาย
ไม่ ทัน
เอา เอาเอา เอาสักที่พี่เอาสักที่
มีเข็ม
お前はもう死んでいる。何？
เออ
หลบแบบ original
แต่เพื่อนโดนแบบ original มันฉายไม่ได้เนี่ย
ไปฉายปลอม
ไม่หมายถึงฉายมันไม่ได้เพราะว่า ง้างขวานจะรอแล้วนะ โอ้ย โหห้องวีด้วย
อุ๊ยเอ้า
ไม่นะ
ห่วงยาง
ไม่นะ
เอ้า
ไม่นะ เราจะไม่จบแบบนี้
ไป
ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้
เออ
อ้าวชิบหาย
จบกันแค่นี้
โธ่เอ้ย โอ้ย ปั่นระเบิดรัวๆเลย ไม่นะ เราต้องจบแบบนี้จริงๆเหรอ เอาแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ไล่เพื่อนอยู่อะ ลงไปดึงดิ
ใช่เหรอ
ใช่
แป๊บนึง ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย
ไม่ทันไม่ทันเองต้องวิ่งไปเลย ถ้ามาติดก็ได้
เน็ตดีเลยโอ๊ย แม่งเอ้ยไม่ทัน โอ้ยเน็ตก็กะโหลกกะลาชิบหาย หาหลุมรอเลยเนี่ย โอ้ยเน็ต โอ้ยโอ้ยเน็ต มัน delay หนักมากเลยตัวนี้ บอกเลยว่า delay หนักสุดๆทำไมไม่ยื้อไว้ก่อน เฮ้ย พี่ หลุม
<laughs>
<laughs> นี่แน่ รอดหนึ่งอะครับทุกคน แต่ขีดไม่ขึ้นนะ เราจะทำการจุติแจ็คนะครับทุกคน
ได้เวลานอนแล้ว
เกียรติยศ3เพิ่มเลเวลเกียรติยศของคุณนะ ยกเลิก หยอกหยอกเข้าไป ก็การเพิ่มเลเวลสักอะไรเนี่ยศักดิ์ศรีของผังเรื่องของคุณจะให้เอฟเฟกต์ต่อไปนี้ รีเซ็ตความคืบหน้าของตัวละครนี้เป็นเลเวล1ปลดล็อกรางวัลศักดิ์สิทธิ์ตัวละคร ไปอ่านกันเอาเองเนาะกดตกตรง
ดีใจด้วย
เหมือนฉลองวันเกิดอะ
<laughs>
มาเรามาแต่งตัวกันให้มันเต็มที่ เฮ้อ สกปรกได้อีกอะ
โอ้โหดี แย่แย่แย่
ได้แต้มล้านหนึ่งพอดีเลย เอาละทุกคนก็ไปแล้ว แล้วก็ขอบคุณพี่อิดที่มาเล่นเป็นเพื่อนนะครับ
โอเคครับเจอกัน
โอเค ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้ Spencer ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่วยกันติดตามนะครับ เจอกันครับผม
เจอกัน